แบบฝึกหัดที่หนึ่งครับเราจะพูดถึงการเป่าโน้ตตัวโดหรือเป่าในช่องที่เก้านะครับ เหมือนเดิมครับ mark ตำแหน่งเสียงนะครับบล็อกเสียงแล้วก็ ลองเป่าดูครับ อีกครั้งนะครับ อ่าคราวนี้ลองเป่าตามแบบฝึกหัดครับ อีกครั้งนะครับ นะครับลองฝึกดูครับ